โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Joker Striker นะท่านผู้ชมอยู่กับในค่ายของค่ายอะไรวะเขาเรียก ไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชมข้าก็จะไม่ได้ท่านผู้ชม วันนี้มาได้ทุน 2,000 นะท่านผู้ชมเดี๋ยวข้าจะเล่น Joker Striker สไตล์ข้าของสไตล์ SP เองนะท่านผู้ชมก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่เดี๋ยวข้าจะจัดให้เองตามคำขอเลยท่านผู้ชม มีท่านผู้ชมคนหนึ่งขอมานะว่าให้อันเนี้ยเล่นเกมนี้หน่อยมาเดี๋ยวข้าจัดให้เองดูเลยนะ มาอันนี้ขอ cash out ก่อนนะท่านผู้ชมก็คือขอเก็บไปก่อนนะท่านผู้ชมถ้าหมดเดี๋ยวเราแบบยังไงเขาเรียกถ้าเราเล่นหมดเดี๋ยวเราแบบ ไม่มีอะไรทำอ่ะนะท่านผู้ชม โอเค Joker Striker กลางเข้านะท่านผู้ชม ขอกำไรไม่เยอะนะเองข้าขอแค่สักพันขึ้นมาก็ได้ขอลูกแจ็คพอตสักลูกอ่ะ อุ้ยกันได้ ธรรมดาท่านผู้ชม ข้าวสารเล่น bet 10มา bet 20ไปเลย อันนี้ระดับปานกลางนะ ข้าแค่แบบมาเลี้ยงลูกอะ เลี้ยงให้มันแบบว่าให้มันหลงกลเรานะ แต่ cash out ก็คือมันจะยากในระดับ3เอ้ยแต่นี้ระดับ3เข้าว่ะเอง เอาเรื่อง งั้นข้าขอลุยต่อดีกว่า ลองเสี่ยงนะท่านผู้ชม <laughs> ไม่ไหวไม่กล้านะท่านผู้ชมขอ cash out <laughs> ลูกที่3มันจะแบบรู้เลยว่ามันจะดูด ใช่ไหมเอง กลางเข้า bet 10นะ แอดเคยแจ็คพอตที่ bet 10นะที่ข้าเคยแจ็คพอตมาถ้าเล่นเองนะท่านผู้ชม แบบว่ามันต้องใช้สมาธิจริงๆอ่ะแล้วบางทีข้าเล่นเกมนี้ก็คือแบบว่าถ้าข้าใจร้อนคือแบบข้ายิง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 พักเดี๋ยวแล้วมันโดนกันนะท่านผู้ชมอ่ะนี่คือตัวอย่างนะแบบว่าถ้า เล่นแบบใจร้อนมันอาจจะแบบโอ้โหเสียวไส้ไส้ติ่งได้เลยนะเล่นกับ Joker Striker อันนี้กันได้นะ ระดับกลาง อันนี้แค่ลองนะผู้ชม เราต้องลองทุกวิถีทาง ให้มันยิงเข้าอุ้ย128เหมือนเดิม เสียงโอ้โห นี่ไงถ้ามันระดับกลางปุ๊บข้ารู้เลยว่า ยิง3นัดมันก็รับติดอ่ะมันรับติดทุกรอบ อุ้ย อันนี้รับค่าได้อย่างไวอ่ะ เหลือ 1,900 ละ ไม่ค่อยแคทเอาท์ด้วยดิ เล่นกับข้า ข้าเป็นคนสายเสียง แล้วใครจะทำไหม เองจะเสี่ยงกับข้าเหรอ โอ้ นั่นไง 128 2 รอบละ มันไม่ให้ เนี่ย สังเกตง่ายๆเลยถ้า จะเป็นอะไรนะ ระดับปานกลางเนี่ย มันจะ ติดแบบนี้ เราไปเล่นมือสมัครเล่นดีแล้ว อย่าไประดับสูงสุดเลย ถ้าไประดับสูงสุดเองข้าบอกไว้เลยว่า เจ็บจี๊ด ยิงลูกเดียวมันยังรับได้เลย ยิงไม่เข้าสักลูก เพราะมันเล่นยากมาก ไม่รู้ว่าจะเดาทางยังไง หรือมันล็อกเอาไว้นี่ก็ไม่รู้นะ แต่วันนี้มันต้องมาหาข้า สักทีดิวะ สักที เฮ้ย เจ็บ มันต้องมีแจ็คพอตบ้างแหละ เล่นกับข้า รับอย่างเดียวไม่มีกำไรเลย เนี่ย ข้าเริ่มใจร้อนละ ข้าบอก เองตรงๆเลย เองกันลูกข้าไปตั้งหลายลูก เองจะให้ข้า ไม่เจ็บได้ไง มา อันนี้ขอซ้ำ ซ้ำทุกดอกแล้วบอกว่าเกมลูกรักอ่ะ เข้าใจปะ อันนี้145ละ เอาซ้ำอีก โอ้ย โดนเฉยเลย นี่แหละที่ข้าไม่อยากซ้ำ โอ้โห ลูกแรกเปิดมามันก็จับแล้วอ่ะ อย่าทำมือข้าแบบนี้ โอเค ได้ลูกที่2 ลูกแรกกับลูก2อ่ะ ข้าไม่ค่อยกลัวหรอก แต่บางทีมันก็รับได้ แต่ส่วนน้อยอ่ะ มันจะรับได้ ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร มันยิงง่ายนะ ขอแคทเอาเก็บทุนไปหน่อยสักนิดนึง เราจะเล่นเลยแบบตลอดแบบว่ายิงเลยยิงเลยเนี่ย กินเนื้อสิครับผม เกมนี้ถ้าเล่นไม่เป็นนี่คือแบบบอกไว้เลยว่าข้าบอกไว้เลยว่ามันเจ็บจี๊ด เจ็บจริงๆ เออ ยิงยังไงก็ได้ขอให้ยิงเข้าอ่ะ จริงๆเกมนี้เป็นเกมที่ข้าชอบ มากที่สุดเลยนะสำหรับข้าเองรู้ไหมทำไมเพราะมันเป็นเกมที่ หาง่ายนะมันยิงแล้วมันได้ มันได้เนี่ยมันได้กำไรง่ายถ้ามันยิงเข้าอุ้ย อุ้ยเสียงเข้าเสียงเข้ามา ขออีกลูก ขออีกลูกแล้วจะเป็นผู้โชคดีเลย จะหยุดเลยทันทีขอ อุ้ยท่านผู้ชมอุ้ยเกือบแจ็คพอตเกือบแจ็คพอตไม่เอา เอาไม่เอาไม่เอาดีกว่า เอาไม่เอาไม่เอาดีกว่า cash out ดีกว่าท่านผู้ชม อยู่ไปอะเชื่อข้าเถอะถ้าเราเล่น เราเจ็บแน่ ถึงมันจะเป็น2,900กำไรตั้ง2เกือบ3,000อะ เอ้ย นี่แหละหยุดเลยเข้าเฉยเข้ามาถึงแจ็คพอตไม่เอาละ เออนี่ที่กล้าพูดไว้ อย่าเอาระดับแจ็คพอตเอาระดับนี้พอ โอ้มาขอขึ้น 3,000 หน่อยสักนิดนึง เป็นกำไรแห่งชีวิตนะวันนี้ เล่นกับมันเนี่ยที่ข้าชอบก็คือมันเล่นง่ายๆถ้ามันได้กำไรก็คือจบเลยอ่ะ แต่บางทีมันก็ยิงยากไงโอเคขึ้น 3,000 ละ กล้าคงไม่ขอสู้ต่อกำไรมา1,000 1,500 บาทอย่างน้อยก็ถือว่ากำไร ได้เยอะทีเดียวเชียว